พี่ดิ
ฮะ
พี่อะ
ของพี่ผมไหม คุณพี่ คุณพี่ครับ ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ มันนอนเล่นเกม ไปแล้วนะ
มืดตื้อครับมืดตื้อ ขณะนี้ เรากำลังไปพิสูจน์ความจริงว่า พบตัวอะไรบางอย่าง ที่มีพิรุธเขาเลยให้หน่วยกล้าตายขึ้นมา คือมะแอ เพราะว่าผีจะกลัวมะแอ <laughs> โอ้โห น่ากลัวมาก
ในที่สุดเราเจอที่สว่างแล้ว
<laughs> สรุปมีไหมผี มีผีไหม
ไม่มี
มีแต่อะไร
มีแต่เรา 그냥 그거 같은 건가 봐. อ๋อ 한국에 있나?
อีหยังวะ <laughs> เขาคุยอะไรกันแปลให้หน่อยเขาคุยอะไรกัน
บ่ฮู้
<laughs> มาแอหายอีกแล้ว ไม่หายอีกแล้ว ไม่มาแอหายอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย ได้รับแจ้งมาว่ามีการส่งเสียงดังจาก ชั้นนี้นะ ทั้งที่ชั้นนี้ไม่มีคนอยู่ เข้าไป ไม่มีอะไร ไม่มีใครเลย เอ๊ะ เอ๊ะอ้าวไอ้เหี้ย หนี ไอ้สัตว์
จักอีหยังดอก
ออกหน้าไปเลยทำซะกูตกใจเลย ไป ไม่มีอะไร ปกติแล้ว โอ้โหใจหายหมดเลยกู ยังมาหัวเราะอีก
หุนหุยเด้
เสร็จ ไม่มีอะไรแล้วปกติใช่ไหม
ปกติดี
ปกติดีใช่ไหมมีผีไม่มี
ไม่มี
มีแต่ไอ้มาแอหลอกกู
จักอีหยังดอก
โอเคแค่นี้แหละ
อย่าลืมทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับลาไปก่อนนะครับ